สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้เป็นคลิปเบาๆ ไม่ได้ลงไม้ลงมืออะไรแต่อย่างใดนะครับ ก็อยู่กับ Benz W123 280e คันนี้นะครับเป็นรถของผมเอง เดี๋ยวผมจะพาไปชมกัน ก็คันนี้เป็นรถของที่บ้านแหละ เป็นมรดกตกทอดมาตั้งแต่ลุงตั้งแต่พ่อ แล้วมาจนถึงผม แต่ว่า เมื่อก่อนอ่ะเป็นรถที่ใช้ทุกวัน แต่ตอนเนี้ย แทบจะไม่ได้ใช้เลยเดือนหนึ่งคือขับครั้งเดียว หรือเดือนหนึ่งไม่ได้ขับเลย ก็จอดอยู่บ้านฝุ่นท่วมเลย อันนี้ก็เพิ่งล้างไปเมื่อกี้ก็ คันนี้เคลือบแก้วไปแล้วเคลือบเซรามิกไปจะล้างง่ายมาก ก็คือจอดนะเดือนหนึ่งจอดแล้วก็ล้างเดือนละครั้งก็คือมีแต่ฝุ่นคือฉีดน้ำแล้วก็เอาผ้าเช็ดเสร็จปุ๊บก็สะอาดเลย ก็ คันนี้นะครับ เดิมทีอย่างที่ผมบอกเป็นของลุงมาถึงพ่อแล้วก็มาถึงผม เราจะเอายังไงดี เราเริ่มกันที่ภายนอกก่อนเลยดีกว่า เดี๋ยวพามาชมรถผมกัน ภายนอกเนี่ย เริ่มจากด้านหน้าเลย คือจริงๆแล้วรถคันนี้ แทบจะเดิมเลยก็ว่าได้ อันนี้ภายนอกนะ เดิมก็มีแค่ลิ้นหน้า ลิ้นข้าง ลิ้นหลัง แล้วก็ตูดเป็ดหรือ ducktail นั่นเอง ก็มาดูข้างหน้าก่อน ข้างหน้าเนี่ยครับ เป็นลิ้นทรงเขาเรียกว่าทรง AMG ผมบอกก่อนว่าไอชุดแต่งทั้งหมดเนี่ย มาจากคุณแม็กหรือบังแม็กชลบุรี ก็ถ้าใครเล่นรุ่นนี้ยังไงผมเชื่อว่ายังไงก็ต้องรู้จักบังแม็กชลบุรี search ใน Facebook ได้นะครับ ถ้าอยากได้ชุดแต่งแบบนี้ อันนี้คือ งานจากบังแม็กนั่นแหละ ลิ้นหน้า AMG แล้วก็ AMG ที่แม็กทำอ่ะ จะมี2รุ่น อันเนี้ยคือตรงรุ่น 280 ซึ่ง 280e เนี่ย มันจะเป็นกันชน 3 ชิ้น แล้วขอบโครเมียมยาวไปถึงนี่เลย แล้วถ้าเป็นลิ้น AMG ตรงรุ่นน่ะ เขาจะเว้าหลบ แต่ถ้าเป็นของรุ่นกันชนที่เป็นปลายยางอะครับ จะไม่ได้เว้าหลบมาถึงตรงนี้ มันจะสุดแค่นี้ เริ่มต้นที่ลิ้นหน้านะครับ แล้วก็จะมาในชุดจะมาด้วยชายล่างนะครับ ลิ้นข้าง หรือสเกิร์ตข้างนั่นเอง แล้วก็ต่อด้วยลิ้นหลัง เอ้ยไม่ใช่ ต่อด้วยนั่นแหละสเกิร์ตหลัง เป็นทรง AMG มาจากบางแม็กเช่นกัน แล้วก็ หางหลังจะเป็นทรงเซนเดอร์ นะครับ ซึ่งผมบอกก่อนว่า ซึ่งผมบอกก่อนว่าไอ้บรรดาชุดแต่งที่ผมกล่าวมาเนี่ยอันนี้คืองานบ้านเราที่ขึ้นจากไฟเบอร์เพราะว่าผมยกตัวอย่างเช่น ตูดเป็ดเซนเดอร์เนี่ยครับของแท้มันจะเป็นยาง แข็งๆแล้วก็ด้วยอายุรถอ่ะมันเกือบ30 ปีแล้วอ่ะถ้าของแท้ยังอยู่ผมว่ายังไงมันไม่อยู่สภาพนี้หรอกมันต้องกรอบต้องแตกถ้าใครมีสภาพเนี้ย คือแบบว่า มาเปิดขายได้เลยอ่ะ20,000 30,000อ่ะผมว่ามีคนซื้อถ้าเป็นเซนเดอร์แท้นะแล้วก็สภาพดี เพราะว่าเมื่อย้อนกลับไปประมาณ เกือบ10 ปีที่แล้วอ่ะผมลอง search เล่นๆนะมีคนขายเซนเดอร์อยู่แท้ขายอยู่รู้สึกจะ15,000มั้งแต่ว่าสภาพมันก็ไม่ได้ 100% นะเนื่องจากว่าของมันเก่า โอเคครับภายนอกยังไม่จบ รถคันนี้ ใส่ ล้อ XXR 527 หน้ากว้าง 8.25 หลังกว้าง 9.75 คือว่าไอ้ล้อ XXR มันชอบทำสเปคแปลกๆจะ 9 ก็ไม่ 9 จะ 10 ครึ่งก็ไม่ 10 ครึ่งมันเป็นข้างหน้าเป็น 8.25 แล้วก็ข้างหลังเป็น 9.75 นะครับ 8.25 ผมใส่ยาง 225 50 17 ข้างหลัง 9.75 ไซส์ล้อจำยากจริงๆ 9.75 เนี่ยจะใส่เป็น 245 45 17ส่วนเรื่องความสูงของรถอะผมไม่ได้ไปยุ่งกับมันเลยก็คือ เห็นแบบเนี้ยนะคือสปริงเดิมนะคือความสูงเท่าเดิมเพียงแต่ว่าพอเราใส่ลิ้นหน้าชายล่างแล้วก็ ชายหลังเนี่ยมันจะทำให้รถดูเตี้ยลงนิดนึง แล้วก็เปลี่ยนยางรองสปริงไป ยางรองสปริงของเบนซ์อ่ะหลายๆคนไม่รู้ว่ามันจะมีระดับ1ติ่ง2ติ่ง3ติ่ง4ติ่งซึ่งไอ้แต่ละติ่งเนี่ยความสูงจะไม่เท่ากันเราก็เลือกตามความสูงได้ แล้วก็มีเบรกคาลิปเปอร์ผมใช้เป็น 3UZ นะครับจับคู่กับจาน2ชิ้นขนาด340 มิลถ้าจำไม่ผิดข้างหลังเดิมก็ต้องบอกก่อนว่าเดิมๆคันนี้ระบบเบรกเป็นดิสเบรก4ล้ออยู่แล้วแต่ว่าจานเบรกหน้ามันเป็นจานชิ้นเดียวแล้ว มันระบายความร้อนแย่มากคือจริงๆรถมันไม่ได้แรงหรอกแต่ว่าถ้าเราขับเร็วๆอ่ะเบรกมันระบายความร้อนไม่ทันก็คือ ซีลลูกสูบไหม้นะครับทำให้น้ำมันเบรกรั่วมาโดนล้อสีก็ลอกผมก็เลยตัดสินใจอัปเกรดเป็น 3U เลยจาน2ชั้นระบายความร้อนเหลือๆโอเคครับ ภายนอกประมาณนี้แล้วก็จริงๆคันนี้ เครื่องไม่เดิมแล้วเป็นเครื่อง J อย่างที่หลายๆคนรู้ว่า ยังไงก็ต้องวาง J นะครับแทบจะเป็นของตรงรุ่นเลยก็ เครื่องเดิมมากแล้วก็ท่อก็เดิมนะครับแต่ว่าจะภายนอกเนี่ยเดี๋ยวเอาภายนอกให้จบก่อนเดี๋ยวผมจะ พาทัวร์ภายในกับเปิดเครื่องให้ดู ข้างหลังมีท่อก็งานบ้านเราเหมือนกันครับเป็นท่อสแตนเลส อันนี้ เป็นท่อที่สั่งทำตามสเปครถเลยก็คือบอกเขาไปว่าเครื่องเท่าไหร่เครื่องทำอะไรบ้าง main pipe front pipe front pipe main pipe แล้วก็ตัวข้างหลังเนี่ย ขนาดเท่าไหร่แล้วร้านเขาก็จะคำนวณเป็นสูตรของเขาให้นะครับ ส่วนภายนอกก็ โดยรวมก็ไม่มีอะไร นะครับก็เปลี่ยนเท่าที่ผมบอกไปรถมันก็ดูวัยรุ่นขึ้นแหละ เพราะว่าทรงเดิมๆของ W123 มันดูโบราณมันดูคลาสสิกดีกว่า แต่ห้องเครื่องอ่ะจะรกหน่อยนะครับเพราะว่าเอาจริงๆผมอยากจะเก็บห้องเครื่องเหมือนกันแต่ว่าไม่มีเวลาทำนะครับคือรกมากคือเอาจริงๆแล้วก็จริงๆเครื่องเดิมคันนี้มันเป็นเครื่อง 2008 คาบู แต่ว่า ตอนนั้นน่ะลุงผมมาขับ W124 W124 เครื่อง 2.8 แล้วเขาได้ชุดวาง 3.2 ตัวนอกมาเขาก็เลยอัญเชิญเครื่อง 2.8 ที่เป็นอยู่ใน body 2124อะครับมาวางคันนี้ แล้วเครื่องคาบูนั้นน่ะก็ยกขายไปซึ่งมาถึงวันนี้ผมเสียดายมากเพราะว่าเครื่องเดิมเนี่ยไม่ได้เป็นอะไรเลย แล้วพอวางเครื่อง 2.8 ของ 124อ่ะใช้ไปประมาณ 2 ปี รู้สึกจะออยแตกซึ่งเป็นโรคประจำตัวของพวก 124 202 เลยเครื่องบล็อกเนี้ยพวก M111 อะไรพวกเนี้ยออยจะแตกกันบ่อยมากก็คือตอนนั้นน่ะ ออยแตกแล้วประกอบกับผมอ่ะอยู่สมุทรปราการไปเรียนชลบุรีไปกลับทุกวันใช่ป่ะลุงก็แบบไม่เป็นไรเดี๋ยววางเจให้แล้วกันจบวางเจติดแก๊สตาม step เลย ตอนนั้นน่ะน้ำมันแพงมาก ก็วางเจติดแก๊สก็ทำให้ผมขับไปเรียนไปกลับชลบุรีได้ทุกวันนะครับแล้วก็หลังจากนั้นพอเรียนจบมาคันนี้จอดยาวเลยแทบจะไม่ได้ใช้เลยดีกว่า ก็เดี๋ยวตอนเนี้ยคือถ้ามีเวลาหรือมีงบประมาณพออาจจะหาเครื่อง 2.8 คาบูเดิมมาวางหรือว่าจะเป็นเครื่อง 2.8 ของ 124 ก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีนึง นะครับแต่ คงไม่ได้ใช้เครื่อง J ยาวหรอกเดี๋ยวก็คงหาโอกาสเปลี่ยน โอเค ก็เห็นแล้วนะก็คือเดิมๆเลยติดแก๊สระบบดูดด้วย คือผมฝากอีกอย่างหนึ่งคือแก๊สระบบดูดอ่ะมันอาจจะเชยมันอาจจะโบราณแต่ว่ามันไม่มีปัญหาจุกจิกเลยอ่ะแต่ว่าเครื่องก็อาจจะไม่แรงเท่าหัวฉีด ไม่ต้องใช้กล่อง ECU ไม่ต้องใช้หัวฉีดสายไฟไม่ยุ่งยากท่อแก๊สเส้นเดียวดูแลง่ายด้วย แต่ว่าถ้าเทียบกับความเสถียรหรือความแรงแล้วอ่ะหัวฉีดดีกว่าหรือว่าตอนเนี้ย น้ำมันไม่แพงเขาก็ไม่นิยมติดแก๊สก็หรอกคือแล้วอีกอย่างหนึ่งคันนี้ไม่ได้ใช้ด้วยผมก็อาจจะเอาแก๊สออกในอนาคตนะครับ โอเคไปดูภายในกัน โอเคครับสำหรับภายในก็จริงๆไม่มีอะไรมากมีเบาะคู่หน้าคู่หนึ่งเป็นเบาะก็ซื้อมือสองจากญี่ปุ่นแหละแต่ผมไม่รู้ว่าติดรถอะไรมา มีเท้าแขน คือถ้าถามว่าเบาะเดิมไปไหนเบาะเดิมก็ขาดครับคือยุ่ยไปตามกาลเวลาแต่ว่าตัวเบาะผมยังเก็บไว้นะ นะครับภายในไม่มีอะไรเลยก็คือหัวเกียร์ก็ตามอายุมันเปื่อยผมก็เปลี่ยนไปเพราะว่ามันลอกอันนี้ก็เริ่มลอกอีกแล้วเป็นหัวเกียร์ของจีนนี่แหละถูกๆเดี๋ยวก็ อาจจะหาของตรงรุ่นกลับมาใส่ พวงมาลัยก็ ไปหุ้มคาร์บอนมาบนล่าง เป็นพวงมาลัยรู้สึกจะพวงมาลัยของ124ตัวแรกมั้ง124ตัวแรกเพราะว่า123เดิมๆพวงมาลัยมันจะใหญ่กว่านี้แล้วผมเป็นคนอ้วนอ่ะเวลานั่งอ่ะถ้าพวงมาลัยใหญ่อ่ะมันจะติดขา แล้วคอพวงมาลัยอันเนี้ยมันปรับไม่ได้ก็เลยเปลี่ยนเป็นผมไม่แน่ใจว่า126หรือ124นะแต่ว่าในปีนี้มันไล่ๆกันมันใส่ด้วยกันได้หมด ก็ front ก็ Kenwood รุ่นโบราณเลยอ่ะไม่มีบลูทูธเสียบ USB กับ AUX ได้อย่างเดียว นะครับแล้วก็คอนโซลก็เดิมๆไม่มีอะไรภายในเดิม นะครับแล้วก็เรือนไมล์เนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นรุ่นไหนมันเป็นรุ่นที่มีเข็มวัดรอบ เพราะปกติผมเคยเห็นมันบางรุ่นก็ไม่มีเข็มวัดรอบนะผมไม่แน่ใจอันนี้ไม่ค่อยลึกเหมือนกัน แล้วก็อันนี้เป็นเกียร์ position นะครับเอาไว้บอกตำแหน่งเกียร์1 2 3 4ติดไว้เล่นๆเท่ๆโอเค ไปดูข้างหลังข้างหลังก็ไม่มีอะไร ก็เนี่ยครับเป็นเบาะจริงๆอ่ะเบาะเดิม ของมันอ่ะเป็นแบบนี้ ลายสวยดีแต่ว่ามันขาดจริงๆก็เลยต้องเปลี่ยนคู่หน้าไปนะครับ นี่ก็มันก็เป็นที่วางแขนอะ ธรรมดาไม่มีอะไร เอาละครับก็ ส่วนสุดท้ายก็คือท้ายรถคือจริงๆอย่างที่ผมบอกอะ คือรถคันนี้ มันติดแก๊สผมก็เลยสั่งร้านเครื่องเสียงอะให้เขาตีแผงซาวปิดถังแก๊สไปนะครับข้างหลังก็เนี่ยเป็นถังแก๊สธรรมดาถ้าในอนาคตผมถอดแก๊สก็ชุดนี้ก็คือต้องรื้อออกหมดเลยแล้วก็ มี sub 10 นิ้วคือใส่ไว้แบบฟังเล่นๆอ่ะมี sub 10 นิ้วแล้วก็ คือจริงๆผมว่าข้อเสียของรุ่นนี้ห้องเก็บของอ่ะ มันค่อนข้างน้อยคือพื้นที่อ่ะมันน้อย มันสู้รถใหม่ๆไม่ได้เพราะว่ามันเป็นรถขับหลังไงข้างล่างมันต้องมีเฟืองท้ายเพลากลางนะครับ พื้นที่ห้องเก็บของมันก็เลยตื้น แต่ก็ในยุคนั้นอ่ะถือว่ามันก็ถือว่าโอเคแล้วแหละแต่ถ้าเทียบกับยุคนี้พอรถขับหน้ามาทำตลาดอ่ะข้างหลังอ่ะคือมันลึกมากนะครับเพราะว่ามันไม่มีเพลาขับไม่มีเพลาหลัง ไป ก่อนจะจบกันไปเนี่ย เดี๋ยวเราออกไปขับรถเล่นกันดีกว่า หลายๆคนน่ะ มีความคิดว่าเฮ้ยรถเก่ามันจะขับดีไหม รถอันเนี้ยรู้สึกว่าลายผลิตของเบนซ์น่ะ น่าจะปี 1981 ถึง 1984 หรือ 1985 ไม่แน่ใจ ก็เอาว่ารถคันนี้น่าจะเฉลี่ยประมาณปี 1983 ปีเนี้ย 2020 มันกี่ปีแล้ววะ 27 28อ่ะเกือบ 30 ปีอ่ะคันเนี้ย ก็ปกติว่าประมาณ 30 ปีอ่ะ หลายๆคนคิดว่ารถอายุ 30 ปีอ่ะมันขับเป็นยังไงขับดีไหมยังใช้งานได้หรือเปล่าไปเดี๋ยวเราไปลองขับกัน โอเคครับ ก็เดี๋ยวเราไปลองขับกัน เครื่องสะดุดนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าเพิ่งล้างเครื่องมาน้ำเข้า ก็ด้วยความที่มันเป็น J1 JNA เนี่ยเครื่อง 2005 ไม่มีเทอร์โบติดแก๊สอีกต่างหาก และก็น้ำหนักรถขนาดนี้นะครับ มันก็ถ้าเป็นวัยรุ่นน่ะเอาจริงๆมันไม่ทันใจหรอกมันค่อนข้างอืด นะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ถึงกับขับไม่ได้เลย มันก็ยังขับได้อยู่ แต่ก็อาจจะช้าหน่อยนะครับ เวลาเร่งแซง แต่ว่า สิ่งที่แลกมาด้วยน้ำหนักตัวมันเยอะอะช่วงล่างมันก็เลยรู้สึกว่ามันนิ่มมันนุ่มนะครับ ส่วนหนึ่งเพราะว่าน้ำหนักตัวมันค่อนข้างเยอะ แล้วก็โช้ค Bilstein เนี่ยผมว่าทำมาค่อนข้างดีก็เอาอยู่นะครับ แล้วก็ด้วยความที่ มันเป็นล้อ 17 เนี่ย ด้วยความที่มันเป็นล้อ 17 ก็คือ อาจจะรู้สึกตึงตังนิดนึง จะรู้สึกถึงรอยต่อถนนเยอะนิดหน่อยนะครับ แต่ถ้าเทียบกับล้อเดิมเนี่ย โอ้โห ล้อเดิมนี่ perfect มาก รถนุ่มมากนะครับ ก็เอาจริงๆแล้วอ่ะ รถคลาสเนี้ย ผมคิดว่าถ้าเป็นรถใหม่ป้ายแดงเนี่ย ผมคิดว่า จะเก็บเสียงห้องโดยสารเนี่ยค่อนข้างดีพอสมควรเลย แต่ว่ารถอายุอย่างคันเนี้ย ก็รอไปเกือบ 30 ปีแล้วอ่ะยางขอบประตูมันก็เปื่อย มันก็ทำให้แบบว่า เสียงลมเข้ามานิดหน่อยนะครับ แต่ก็ไม่ได้เยอะอะไร นะครับ แล้วก็โอเค ขึ้นสะพานก็ โอเคนะครับ ไม่ได้กระเด้งกระดอนอะไรใช้ได้ ด้วยอายุรถขนาดนี้ผมคิดว่ามันก็โอเคแหละ ก็สำหรับ เรื่องการควบคุมนะครับ ด้วยความที่มันเป็น รถรุ่นเก่าเนี่ยมันยังใช้ระบบกระปุกพวงมาลัยอยู่ ยังไม่ใช่ rack เพราะฉะนั้นเวลาการเลี้ยวหรือการโยกเปลี่ยนเลนน่ะมันยังไม่ค่อยแม่นยำเท่าไหร่เพราะว่า rack กระปุกพวงมาลัยเนี่ยมันก็เริ่มสึกตามอายุนะครับช่องว่างของพวงมาลัยเนี่ยมันเยอะมาก มันก็ไม่ถึงกับเยอะมากหรอกแต่ว่ามันก็เยอะกว่ารถรุ่นใหม่ที่ใช้ rack อะครับ ในตัวเบนซ์เองนะครับเท่าที่ผมรู้เนี่ย123 124ยังใช้กระปุกพวงมาลัยอยู่หรือ W202 ก็ยังใช้กระปุกพวงมาลัยอยู่รู้สึกว่าจะเปลี่ยนเป็น rack ช่วง203ขึ้นไปนี่หรือเปล่าวันนี้ผมไม่ชัวร์นะครับอย่าง E-Class ก็124เนี่ยยังเป็น rack อยู่ แล้วเป็น210เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าใช้ rack หรือกระปุกพวงมาลัยแล้วถ้าใครรู้ก็ช่วยเม้นตอบหน่อยแล้วกันครับเพราะว่าที่บ้านเนี่ยจะใช้แค่116 123แล้วก็202ที่บ้านใช้อยู่3รุ่นนะครับส่วนลุงผมใช้211แต่ผมไม่รู้ไม่เคยเปิดดูนะครับว่าไอ้ระบบ บังคับเลี้ยวเนี่ยมันเป็นแบบไหน ก็สำหรับการรีวิวรถตัวเอง ก็เอามาให้ดูนะครับเอามาให้ชมกันสนุกสนุกว่ามีอะไรบ้างสำหรับคันนี้เนี่ย W123 เนี่ยก็คือจบเพียงเท่านี้นะครับ ที่บ้านมีที่คิดไว้นะที่คิดไว้ว่าจะรีวิวก็คือ W116 วางเจมาเหมือนกันเป็นรถที่พ่อใช้ค่อนข้างบ่อยแล้วก็ Toyota Corona FT 150นะครับ5ประตูคันนั้นเป็นตัวที่นำเข้าจากญี่ปุ่นเลยก็มีอีก2คันนี้ที่คิดไว้ว่าจะรีวิว ก็สำหรับเทปนี้ W123 ก็จบลงแค่นี้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามไปด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับก็สวัสดีครับผม